ออกมา มนุษย์ต่างดาวเร็วๆเข้าแอล
ได้ช็อตเด็ด
กูยังไม่เห็นเลยว่าไหนนะพวกลุงกินน้ำ
แม่ไม่มีบุญอีกแล้ว
นี่ไง โหสวยอ่ะ
อ่ะฉันไม่เห็นจริงๆนะเนี่ย
สวยอะ
เดี๋ยวถ่ายที่สองเมย์อ่ะหนึ่งติด
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาให้เห็นดิ
เออสวยด้วยว่ะเอาเอ๋เร็ว
อะไรเนี่ยไม่เห็นถ่ายเลยเนี่ย
มีตัดต้นไม้
เออ
พอดีเอาเร็วๆเอานั่นโอ้สวยด้วยเอ๋
อุ้ยแม่แต่ว่าในนี้มันไม่สวย
เหรอ
ใช่เนาะไม่สวยเนาะ
มันไม่มีสีหรอกแอล
สวยมากเลยมึงก็ตาจังเลยว่ะ
อ่ะมันไม่มีสีหรอกแอล มาถ่ายอีกสิอ่ะ
ไม่ถ่ายแล้วจะหมดเวลาแล้ว
ในโทรศัพท์มันไม่มีสีแม่
เอ้ยแก้มก็ถ่าย
ปรับสีตรงไหน
มันมีสีกันทั้งคู่เลย
อ่ะ
กล้องเหี้ยที่หายอ่ะ แต่ละคน
ไม่ต้องถ่ายแล้วไม่ต้องถ่ายแล้ว
ใส่กล้องได้อยู่ไอ้ไอ้ไอ้เดี๋ยวช่วยโอบินมาไอ้แก้วไอ้แก้วไอ้แก้วดังเลยอ่ะ ไอ้แก้วดังคนเดียวนุ้ยไอ้แอลมึงตั้งกล้องก็ดิ ไม่เหมือนด้วยเหมือน ยู เอฟ โอ เลยจะปิดแล้วนะแม่จะบังแล้วนะ
เหรอเออ สวยนะ
เฮ้ย
เออ
คืออะไรอ่ะสวย
มากเลยแต่อย่าไปชี้นะเขาอยู่ข้างนอกอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่นานก็ไม่ชี้
เดี๋ยวเพิ่งกด
เดี๋ยวดู
เออ
เย็นนะนิ้ว
เนี่ยมันจะเร็วๆจะบังแล้ว
บอกไม่เอาไม่ถ่าย
อะไรอยู่บนฟ้าไปเลย
เออเออว่ะ
บังแล้วบังแล้วจะบังแล้ว
ฟังเลยว่ะโหแล้วได้ช็อตบังด้วยว่ะโอ้โห
เหมือน เหมือนเหมือน ยู เอฟ โอ เลยนะเว้ย
สุดยอดเลย
ไอ้แก้วเร็วไอ้แก้วจะดัง หมดแล้วหมดแล้ว
เออเออสวยนะ
จบแค่นี้นะทุกคน
เออ ตามันดี